และณบัดนี้ ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวค่าย ทั้งที่อยู่ในห้องประชุม ฟังทางออนไลน์ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เพลินตาเพลินใจไปกับการแสดงปิดค่ายสานสัมพันธ์ 2016 Christ-Focus ณ บัดนี้ครับ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีปิด ปิดความคิด ปิดการได้ยิน ปิดการมองเห็น ปิดการสัมผัส ปิดการรับรู้ จากสิ่งรบกวนในจิตใจ สิ่งล่อลวง สิ่งที่เป็นเปลือกนอก สิ่งที่ไม่สำคัญมากพอ และ เปิดความคิด เปิดการได้ยิน เปิดการมองเห็น เปิดการสัมผัส และเปิดการรับรู้ โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิต เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ดังขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เราจะได้เห็นนิมิตและแผนการของพระองค์ชัดขึ้นกว่าเดิม และเพื่อที่เราจะได้สัมผัสกับการทรงสถิตของพระองค์มากขึ้นกว่าเดิม และนี่คือช่วงเวลาที่เราทุกคนขอตัดสินใจ ที่จะมีเพียงพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตแต่เพียงผู้เดียว
ขอให้พระเยซูคริสต์ได้รับพระเกียรติแต่เพียงผู้เดียว ขอให้พระเยซูคริสต์ได้รับการยกชูแต่เพียงผู้เดียว พระวจนะพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่5ข้อ14ถึง15บอกว่าเพราะความรักพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนเพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว และพระองค์สิ้นพระชนเพื่อทุกคน เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชน และทรงฟื้นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย วันนี้ขอให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่ควรได้รับพระเกียรติเอเมนไหมครับ ไม่ว่าชีวิตท่านจากนี้ไปจะต้องพบกับเหตุการณ์อะไร อาจจะมีการทดสอบอีกร้อยพันอาจจะมีอุปสรรคปัญหา อาจจะมีบางคนเดินเข้ามาหรือบางคนเดินจากไป แต่ขอให้ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราจะโฟกัสที่พระเยซูคริสต์ และถวายเกียรติพระองค์ผ่านทุกกรณีเอเมนไหมครับ พี่น้องทุกท่านได้รับไม้กางเขนที่เป็นของที่ระลึกจากค่ายนี้หรือยังนะครับ ผมอยากให้พี่น้องร่วมกันลุกขึ้นยืนได้ไหมครับแล้วก็หยิบไม้กางเขนที่ท่านได้รับเป็นของที่ระลึกจากค่ายนี้ ขึ้นมาชูพร้อมกันครับ พี่น้องสามารถแกะซองออกมาได้เลยนะครับ และผมอยากให้พี่น้องหันไปทางไม้กางเขนที่อยู่กลางห้องประชุมด้วยกันนะครับ และเราชูไม้กางเขนนี้นะครับ ด้วยกันนะครับและพูดพร้อมกันนะครับบอกว่า ขอติดตามพระเจ้า ตลอดไป ขอตั้งพระเยซูไว้ต่อหน้า ไม่ว่าจะเจอความสุขหรือความทุกข์ จะติดตามพระเยซูตลอดไป และทุกครั้งที่เห็นไม้กางเขน ข้าพเจ้าจะระลึกว่า มีผู้หนึ่งที่รักข้าพเจ้า และสละชีวิตเพื่อข้าพเจ้า ขอบคุณพระเยซู เอเมน เอเมน ฮาเลลูยา เราจะจับมือเพื่อนข้างๆด้วยกันนะครับและล้อมรอบไม้กางเขนกลางที่ประชุมนะครับและยกมือของกันและกันชูขึ้นนะครับเป็นคำอธิษฐานสุดท้ายสำหรับการได้มาประชุมร่วมกันในค่ายในครั้งนี้นะครับจับมือเพื่อนข้างๆและยกชูมือของเขาขึ้นด้วยกันนะครับเราจะอธิษฐานฝากคำอธิษฐานทั้งสิ้นสุดท้ายนี้ไว้กับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณสำหรับไม้กางเขนขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์ขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อตายไถ่บาปเราทั้งหลายจากนี้ไปอย่าให้สิ่งดีอื่นใด บดบังเราจากสิ่งที่ดีที่สุดคือพระเยซูคริสต์อย่าให้สิ่งร้ายอื่นใดบดบังเราจากสิ่งที่ดีที่สุดคือพระเยซูคริสต์ ขอไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ดีหรือร้ายเรื่องเวลาแห่งความสุขหรือความทุกข์ในทุกห้วงเวลาของชีวิตเราเราจะเห็นพระเยซูคริสต์และใช้ชีวิตของเราเพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพราะเห็นแก่เราทั้งหลายเราขอบคุณพระเยซูคริสต์ด้วยความรักของพระองค์เราจะติดตามพระเยซูด้วยความสัตย์ซื่อตลอดชั่วชีวิตของเราขอขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
อาเม นฮาเลลูยา
เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับจากครับอยู่ก่อน สรรเสริญพระเจ้านะครับในเวลานี้นะครับเพื่อเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในรูปประวัติศาสตร์นะครับเราจะถ่ายรูปรวมกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อาจจะรีบกลับบ้านไม่เป็นไรนะครับ มาด้านหน้านี้ได้เลยนะครับหรือท่านก็ อาจจะกลับก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ ขอเปิดไฟเต็มห้องประชุมเลยนะครับ เรียนเชิญคณะผู้นำนะครับบนเวทีนะครับ เชิญเลยครับใครที่ต้องการนะครับถ่ายรูปเดินมาด้านหน้าได้เลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับถ้าพี่น้องท่านใดไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเดินทางกลับได้ แต่ถ้าท่านใดอยากถ่ายรูปร่วมกันนะครับเรียนเชิญ ด้านหน้าเลยนะครับ เชิญเลยนะครับผมจะ นับ1 ถึง 20นะครับได้เท่าไหร่มีคนเท่าไหร่ถ่ายเท่านั้นเลยนะครับ1 ถึง 20นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ1 2โอ้จะมีแค่5ท่านนี้นะครับ3 4 5เรียนเชิญนะครับพี่น้องชลบุรีนะครับเรียนเชิญเลยครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14บนเวทีด้วยก็ได้นะครับเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับอาจารย์กฤษครับบนเวทีอาจารย์วินัยเชิญเลยครับ บนเวทีด้วยก็ได้นะครับใครไม่เคยขึ้นเวทีเลยอยากขึ้นเวทีเรียนเชิญนะครับ15 16 16.5 17เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ18ด่วนเลยครับด่วนเลยครับประตูสวรรค์จะปิดแล้ว ประตูสวรรค์จะปิดแล้ว มาบนเวทีได้มาบนเวทีได้18.5 18.75 19 19เร็ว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 19.1 19.2อย่ายืนเฉยๆครับขยับซ้ายขวาได้ 19.3ตากล้องพร้อมหรือยังตากล้องพร้อมหรือยัง ตากล้องพร้อมยังครับตากล้องอยู่ไหน อ๋อตากล้องอยู่นู่นนะครับ 19.8 โอ้ยังมีโอกาสนะคนที่นั่งอยู่ สามีจะพรากจากภรรยาก็ให้หากันให้เจอนะครับตอนนี้ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง20 20อ้าวตากล้องนะครับมองดูตากล้องนะครับที่ยืนบนเก้าอี้นะครับ
องค์พระเจ้า องค์พระเจ้า ทรงประทับทรงฤทธิ์อำนาจเราเข้ามาต่อหน้าพระพักตร์พระเยซู องค์พระเจ้า
เอาไม้กางเขนขึ้นมาไม้กางเขนขึ้นมาชูไม้กางเขนขึ้นมาชู หนึ่ง สอง ชูมือชูมือเฮ้ กดไลค์กดไลค์ กด love กด love กดอะไรกันกดหัวไม่ใช่ เอเมนได้หรือยังครับ ไอชูมือสองมือหนึ่งสองสามเ เห็นแต่มือนะบังหน้าเพื่อนหมดเลย เอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพเดินทางกลับบ้านโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของท่าน
ทรงสัตย์ซื่อตรงเราเขารักองค์พระเยซู ได้พบพระเยซู